สวัสดีครับ วันนี้มาอีกแล้ว จัดหนักอีกแล้วครับ วันนี้ประมาณสามตัน มุ่งหน้าไปจังหวัดชลบุรีแล้วก็มหาชัยครับ วันนี้ทำสี่ล้อมาใหม่สวยไหม น่า ใส่ไฟมาใหม่ด้วย โอ้โห ปูดปาดลวดลายจังเลย สามตันครับ วันนี้สามตันนะฮะ ก็ค่ารถประมาณ สี่พันแปดร้อย ครับ ค่าใช้จ่ายประมาณ สองพัน นิดๆนะฮะ เหลืออยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาท เอาได้ครับ เมื่อวานก็มีงาน เมื่อวานก็ไปกรุงเทพมานะครับ เหลือ สองพัน กว่าบาท วันนี้ก็เหลือ สองพัน กว่าบาทอีกครับ สองวันเหลือประมาณ ห้าพัน บาทได้ เป็นไงล่ะ โอ้โห All New ครับ แนะนำ All New เลยครับ ใครอยากได้รถประหยัดประหยัดใช้งานแรงดีๆ ทนทานนะฮะ All New ครับประหยัด <laughs> ไฟลวดลายยังกับรถสิบล้อเลย เดี๋ยวก็โดนตำรวจจับอีก ไปครับสายอาชีพอย่างเราวันนี้มุ่งหน้าไปกทม เอ้ย ไม่ใช่ มุ่งหน้าไปมหาชัย ชลบุรีแล้วก็มหาชัยครับ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลไปกลับ เก้าร้อย กิโลครับ วันนี้แบกน้ำหนักประมาณ สาม ตัน รายได้วันนี้ก็ สองพันเจ็ดร้อย บาท สองวันประมาณ ห้าพัน บาทก็เอาได้ครับ โอเค สี่ล้อใหม่สวยไหมครับ อื้อหือ All New ครับ All New สายประหยัดสายลุยสายลุยได้ แต่งรถเพื่อการใช้งานนะครับเพื่อนๆ พยายามแต่งรถของเราให้เหมาะกับการใช้งาน รถเราบรรทุกเนี่ยควรจะต้องทำสมรรถนะให้มันแข็งแรงแข็งแกร่งเข้าไว้ก่อน ไปมุ่งหน้าไปมหาชัยกันรักนะ จุ๊บจู